สวัสดีค่ะ ตอนนี้วานอยู่ที่ร้าน Bubble in the Forest Cafe นะคะ ที่พุทธมณฑลสาย 5 ค่ะ ร้านนี้บรรยากาศดีมากเลย เราก็เลยพาอาม่าแล้วก็น้องๆนะคะ มานั่งชิวๆกันค่ะ แต่ว่ากว่าจะได้ที่นั่งก็รอนานเหมือนกันนะคะ ตอนนี้เราได้ที่นั่งเป็นโซนแบบว่าโซนส่วนตัวค่ะ เป็นศาลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศที่นี่กันค่ะ
เอาล่ะ เรามาให้น้องพัดพาชมบรรยากาศของร้าน Bubble in the Forest กันดีกว่าค่ะ ร้านนี้บรรยากาศดีมากค่ะ ตกแต่งสไตล์คล้ายๆที่พักในมัลดีฟ โดยมีบ่อน้ำสีมรกตอยู่ตรงกลางด้วย แต่ถ้าใครกลัวร้อนที่นี่ก็มีห้องแอร์ไว้รองรับนะคะ โซนกลางแจ้งตรงนี้สามารถนั่งได้ แต่เป็นช่วงเย็นนะคะ ถ้านั่งตอนนี้คงร้อนน่าดูเลย มุมนี้เป็นอาคาร2ชั้น ใครอยากดูวิวด้านบนสวยๆ ก็มานั่งที่นี่ได้เลยค่ะ
โหเสียวไส้มากๆ
อ้าว อาหารมาแล้ว วันขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ